ที่แพงก็มีถั่วฝักยาวแหละค่ะ แต่มะละกอก็ไม่ถึงกับแพงมากก็พอใช้ได้แต่พริกกับถั่วฝักยาวแหละค่ะ ที่เป็นแบบว่าวัตถุดิบที่เราต้องใช้เพราะว่า กับแบบว่าถั่วนี่ต้องใช้คือเครื่องเคียงกับส้มตำแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้เอามาตำอย่างเดียว ใช้ตำอย่างเดียวถ้าเคียงก็ไม่ใช้แล้วค่ะใช้แตง เป็นแตงกวาแตงร้านกะหล่ำอย่างนี้แทนเพราะว่ามันแพงมาก
วัตถุดิบสำคัญต่างๆในการตำส้มตำที่ปรับขึ้นราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด1เดือนที่ผ่านมาแม้จะทำให้นางเยาวลักษณ์เวียงสิมาเจ้าของร้านส้มตำแบกรับภาระต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่เธอยังคงราคาขายและปริมาณเท่าเดิม การตำไทยให้อร่อยรสชาติต้องออกหวานและเปรี้ยวนำแต่ราคามะนาวที่แพงทำให้เธอหันมาใช้มะนาวผสมแทนโดยไม่ยอมใช้มะนาวเทียมอย่างเด็ดขาดเพื่อความกลมกล่อมของตำไทยครก
มะนาวแบบลูกที่ไม่สวยที่เขาคั้นแล้วมีเชื้อมะนาว เหมือนมะนาวปรุงรสนะคะปรุงเสริมมาถ้างั้นก็ไม่ไหวเพราะว่าราคาเราก็ยังขายราคาเดิมอยู่ ตำไทยตำอะไรมันจะเน้นมะนาวแต่เราต้องเอามะนาวที่เป็นปรุงรสด้วยผสมด้วยอะไรด้วยซึ่งลูกด้วย ต้องดัดแปลงมาใช้เพราะว่าเราถ้าเรามาขายแบบเอา คุณภาพอย่างเดียวก็ขายไม่ได้แล้วค่ะราคาต้นทุนก็สูงขึ้น ขายเอาอย่างเดียวไม่มีกำไร นะ
แล้วปรับตัวยังไงครับ
ปรับตัวก็คือต้องเอามะนาวนี่แหละที่ผสมนี่แหละต้องยอมรับสภาพไปต้องเอามาใช้ ต้องมาดัดแปลงใช้เพราะว่าจะให้มันเปรี้ยวออกเปรี้ยวหวานรสชาติ ของเรายังอยู่ความอร่อยเรายังอยู่
สายฝนตกลงมาในช่วงนี้ทำให้เยาวลักษณ์ยิ้มออกเพราะถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอีกไม่นานราคาผักที่ใช้ปรุงและเป็นเครื่องเคียงจะถูกลง
ต้องรอฝน ถ้าหน้าฝนอาจจะลดลงอาจจะถูกลง เราอาจจะมีกำไรขึ้นมาหน่อยแต่ช่วงนี้เราก็ประทังไปก่อน
ช่วงนี้ถือว่าเท่าทุนไหมครับหรือว่าขาด
ก็ไม่ถึงกับขายแล้วค่ะถ้าขายได้อยู่ก็พออยู่ได้ค่ะ
ผลกระทบจากสินค้าแพงกำไรที่ลดน้อยลงรวมถึงลูกค้าที่หดหายทำให้เธอต้องปรับตัวเข้ากับภาวะเศรษฐกิจยุคปัจจุบันเพื่อหวังให้ธุรกิจของครอบครัวเดินหน้าต่อไป
ไม่ฟื้นหรอกค่ะเหมือน ทรงๆ แต่ไม่ถึงกับสุด <laughs> เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะแต่ถ้าอากาศมัน ร้อนก็จริงแต่เศรษฐกิจดีเราก็ยังสู้ไหว <laughs> แต่อากาศไม่ดีแถมมาตั้งร้านอากาศร้อนลูกค้าก็เงียบเศรษฐกิจก็ไม่ดีกำลังซื้อก็ลดลง เราก็พลอยไม่มี กำไร
ลูกค้าลดลงเยอะ
เยอะเหมือนกันค่ะ 30-40% แล้วค่ะ กำลังซื้อในช่วงนี้เปิดเทอม แล้วคนไปเที่ยวคนไปใช้ตังค์มาเยอะแล้ว แล้วก็ซื้อน้อยลงบางทีกินสองอย่าง บางทีก็มากินอย่างหนึ่งบางทีนานๆจะมากินหลายอย่าง มันก็เป็นกำลังซื้อ
การทำธุรกิจครอบครัวท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจแม้เยาวลักษณ์จะรู้สึกเครียดในบางครั้งแต่ทุกครั้งที่หันมามองสมาชิกในครอบครัวทำให้เธอยังมีกำลังใจและความหวังในการทำธุรกิจของครอบครัวต่อไป
ไม่เฉพาะร้าน